สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนมาฝึก Ashtanga Sequence กันนะคะ วันนี้เดี๋ยวนำมาเปิดให้ดูนะคะ เปิดภาพให้ดูว่าใน Ashtanga Sequence เนี่ย เรามี Sequence อะไรบ้างนะคะ Sequence ของ Ashtanga นะคะ จะแบ่งเป็นสุริยนมัสการ A ค่ะ จากบรรทัดด้านบนนะคะ สุริยนมัสการ A แล้วก็มาสุริยนมัสการ B นะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นในกลุ่มของ Standing Sequence ทั้งเซตเลยนะคะ พอ Standing Sequence แล้วต่อไปก็จะเป็น Seat Sequence หรือกลุ่มท่านั่งนะคะ กลุ่มท่านั่งก็จะเป็นท่าที่ทำต่อจาก Standing Sequence นะคะ จะเป็น Sitting Sequence หรือ Seat Sequence ของเรานะคะ แล้วถัดจากนั้นก็จะเป็น Finishing Sequence ค่ะ คราวนี้สรุปภาพรวมใน Ashtanga ที่เราฝึกกันเนี่ยนะคะ เราฝึกไปเพื่ออะไร เขาจะเป็น Sequence ของซีรีส์เขาจะเป็นซีรีส์คือเป็นซีรีส์ของความแข็งแรงขึ้นมาทั้งเซตเลยนะคะ แล้วซีรีส์นี้ค่ะ เวลาการฝึกทั้งหมดนะคะ ในซีรีส์นี้ที่กลุ่มท่ายืนและกลุ่มท่านั่งก็จะมีประมาณ 48 ท่าค่ะ ส่วนในกลุ่มของ Finishing Sequence ที่เป็นกลุ่มล่างสุดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนำขยายแบบนี้ให้ดูเนาะ แต่จริงๆนำจะส่งลิงก์เข้าส่งเป็นรูปภาพเข้าไปให้ดูอยู่แล้วนะคะ ในกลุ่มของ Finishing Sequence เนี่ยจะมีประมาณ 14 ท่านะคะ ส่วน Standing Sequence กับตรง Sitting Sequence ที่เราทำกันเนี่ยจะมีประมาณนะคะ 48 ท่า อันนี้ไม่นับสุริยนมัสการ A และสุริยนมัสการ B นะคะ ที่เราเรียกว่า Sun A Sun B นะคะ Sun A ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะทำประมาณ 5 รอบ ส่วน Sun B เนี่ยเราจะทำประมาณ 3 รอบของการฝึกนะคะ ในแต่ละเซตของการฝึก Ashtanga นะคะ นั่นคือเป็นสาเหตุว่าทำไมคนที่ฝึก Ashtanga แล้วจะเหมือนแข็งแรง จะเหมือนแล้วได้ทำวิดพื้น ได้ทำจตุรังก้าเนี่ยเป็น 10 10 ทีต่อครั้งของการฝึกนะคะ ซึ่งตรงนี้จะสร้างความแข็งแรงมากๆค่ะ Ashtanga นะคะเป็น นำมักจะให้ผู้ฝึกที่ฝึกนะคะ ต้องการสร้างพลังให้มาจากข้างใน ต้องการหายเจ็บป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ ฝึกแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ฝึกเท่าที่ตัวเองไปไหว ฝึกเท่าที่ร่างกายตัวเองเนี่ยจะสามารถรับได้ในแต่ละท่า แล้วก็ในแต่ละวัน แล้วก็ในแต่ละครั้งนะคะ Ashtanga เป็นการฝึกที่สร้างความแข็งแรงในร่างกายค่ะ จากภายในออกมาสู่ภายนอกเลย มาฝึก Ashtanga กันนะคะ Ashtanga เนี่ยที่สตูนะคะที่ Best Body Studio จะมีทุกวันพุธ 3 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นนะคะ มาฝึก Ashtanga กันค่ะ